ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBNThailand
อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเน
Ayatollah Ali Khamenei made the decision
อี ได้ตัดสินใจเตรียมการ
to go prepare for the attack after reviewing the damage from last week's attack by Israel, according to the New York Times.
ตอบโต้หลังจาก ตรวจสอบความเสียหายจาก การโจมตีของอิสราเอล เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นิวยอร์กไทมส์รายงานว่านายพลยศ
Iran's top general says the Islamic regime
สูงสุดของ อิหร่านกล่าวว่ารัฐบาล
will hit Israelis with what he called an unimaginable response.
อิสลามจะโจมตีอิสราเอลด้วยสิ่งที่เรียกว่าการตอบโต้ที่คาดไม่ถึง
You can't live in a sea of fire.
โดยบอ กว่าท่านไม่ สามารถอยู่ในทะเล เพลิงได้ท่านแข็งแกร่งไม่
You are small. You don't even have somewhere to escape.
พอท่านไม่มีทาง หนีเราได้
For all of Iran's bluster, Saudi Arabia's foreign minister thinks the Iranians realize how vulnerable they are
ถึงแม้อิหร่านจะออกมาข่มขู่ แต่กระทรวง ต่างประเทศซาอุดีอาระเบียมอง ว่า อิหร่าน ตระหนัก ถึงความเสี่ยง และกลัวการสู้รบ
and fear a full-on fight
เต็มรูปแบบกับ กองทัพอิสราเอล
with the IDF.
My sense
โดยคิด ว่าอย่างน้อย
is that
ฝ่ายอิหร่านก็
at least
รู้ถึงความ
on their side, that they realize the risks of escalation and would prefer
เสี่ยงจากการขยายความขัดแย้ง และคงอยากหลีกเลี่ยงมากกว่า
to avoid it.
เว็บไซต์ Axios รายงานว่าหน่วยข่าวกรองอิสราเอลเชื่อว่าการโจมตีอาจมาจากกองกำลัง
Axios reports Israeli intelligence suggests the attack could be launched by pro-Iran militias in Iraq
ใน อิรักที่สนับสนุนอิหร่านแ
and not from Iran itself,
ทนที่จะเป็นจากอิหร่านเองเ
possibly to avoid another Israeli strike
พื่อหลีกเลี่ยงการถูกอิสราเอล โจมตีกลับ
on Iran. The reports follow Israel's second attack on Iran last week.
นี่เป็น รายงานหลังอิหร่าน ถูกอิสราเอลโจมตีเมื่อ สัปดาห์ก่อน โดยอิสราเอลได้
At the time, Israel destroyed
ทำลายการผลิตขีปนาวุธและระบบป้องกันทาง
much of Iran's ballistic missile production
อากาศของอิหร่านเป็นส่วนใหญ่
and its air defense systems.
เจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งกล่าวว่า
One U.S.
ความเสีย หายที่เกิด
official said the damage to Iran's air defense system
ขึ้น ทำให้ ระบบป้องกันทางอากาศของอิหร่านแทบจะ
is so extensive it left Iran basically blind.
ใช้การไม่ ได้ อิสราเอลไม่ได้โจมตี แหล่งน้ำมันหรือโรงงาน
Israel did not hit either Iran's oil facilities
นิวเคลียร์ของอิหร่านในครั้งนี้
or its nuclear facilities in that attack.
ซึ่งเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล
However, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu
ก ล่าวในพิธีสำเร็จการศึกษาของนายทหาร IDF
announced at an IDF officer's graduation ceremony
ว่าเป้าหมายหลัก คือการป้องกันไม่ให้อิหร่าน ได้ครอบครอง
that the nuclear sites are Israel's chief concern.
อาวุธนิวเคลียร์ โดยกล่าวว่าเป้าหมายสูงสุดที่
The supreme objective that I have set for the IDF and the security services is to prevent Iran from obtaining nuclear weapons.
ข้าพเจ้า กำหนดให้กับกองทัพและ หน่วยงานความ มั่นคงคือการป้องกันไม่ให้อิหร่านได้ครอบครองอาวุธ นิวเคลียร์การ
Halting the nuclear program has been and remains our chief concern.
หยุดยั้งโครงการ นิวเคลียร์เป็นเป้าหมายหลักของเรา ตลอดมา
I have not taken, we have not taken, and we will not take our eyes off this objective.
ข้าพเจ้า และกองทัพจะไม่ละสายตาจากเป้าหมายนี้แน่นอนข้าพเจ้า
Obviously, I cannot detail our plan to achieve the supreme goal.
ไม่สามารถระบุแผนการเพื่อบรรลุเป้าหมายโดยละเอียดได้ ขณะที่ความตึงเครียด
And while tensions with Iran escalate, Israel is hitting Hezbollah targets throughout Lebanon,
กับอิหร่านเพิ่มขึ้นอิสราเอลยังดำเนินการโจมตีฮิ สบอลเลาะห์ในเลบานอนต่อไป
while IDF troops are advancing in the southern part of the country.
โดยทหาร อิสราเอลกำลัง รุกคืบไปทางใต้ของเลบานอน
The military campaign is taking place
การโจมตีทาง ทหารนี้เกิดขึ้นใน ระหว่างการเจรจาหยุด
amid talks of a ceasefire deal and questions if a ceasefire could hold.
ยิง จึงตอบไม่ได้ว่าการเจรจาจะบรรลุผลหรือไม่ เนทันยา ฮูกล่าว
Netanyahu says these talks miss Israel's top concern.
ว่ายังขาดประเด็นสำคัญ ในการเจรจา โดยบอกว่าประเด็นสำคัญของอิสราเอลคือความมุ่งมั่นที่จะรักษา
The main point is our ability and determination to enforce security,
ความปลอดภัยจากการถูกคุกคามและ ตอบโต้กองทัพฝ่ายศัตรู
thwart attacks against us,
เท่าที่จำเป็นไม่ว่าจะต้องเผชิญความกดดันรูปแบบใดก็ตาม
and act against the arming of our enemies, as necessary and despite any pressure and constraints.
นี่ต่างหากคือประเด็น สำคัญ
This is the main point.
วันพฤหัสบดีเป็นวัน
Thursday was one of the deadliest for Israel, where 7 were killed in Hezbollah attacks.
ที่อิสราเอล สูญเสียมากที่สุด โดยมีผู้เสียชีวิตกว่า 7 รายจากการโจมตีของฮิส
The IDF also released this interview,
บอลเลาะห์ นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยัง
where a United Nations Relief and Works Agency employee
เผยแพร่บทสัมภาษณ์ที่พนักงาน UNRWA ให้ข้อมูล ว่าฮามาสได้ยึดรถของ UNRWA
described how Hamas commandeered UNRWA vehicles as a form of defense.
ไปใช้เป็นโล่ป้องกัน
Their thought process was that when they get into an UNRWA vehicle, then they are protected, yes, they are safe, because it's an agency vehicle.
โดยบอ กว่าพวกเขาคิด ว่าถ้าเข้าไปในรถของ UNRWA พวกเขาจะปลอดภัย เพราะเป็นรถของหน่วยงาน สหประชาชาติ
Many see this as more evidence that UNRWA has been exploited and infiltrated by the terror group at its highest levels.
หลายคนเห็น ว่านี่เป็นหลักฐานเพิ่มเติมว่า UNRWA ถูกเอา เปรียบและถูกแทรกแซงโดย กลุ่มก่อการ ร้ายในระดับที่รุนแรงมาก
Chris Mitchell, CBN News,
คริส มิเชล CBN News เยรูซาเล็ม
Jerusalem.